สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง mesotoyou นะคะ วันนี้นะคะเราก็ <laughs> เรามีนัดกับเพื่อนไปดูหนังกันนะคะทุกคน คนนี้นะคะเพื่อนปายค่ะ คนนี้เพื่อนมินนะคะ กำลังเป็นดาว TikTok อยู่ค่ะ เอาต้นข้าวต้นข้าว คนนี้นะคะกำลังติดนิยายจอยทำไมเพื่อนเขินกันนะ คนนี้เพื่อนฟอยนะคะ ทุกคนคือเพื่อนเขินกันมากเลยแบบ ไม่เหมือนเราเลยนะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็ฝนตกหนักมากค่ะ เราก็ยัง
แล้วเราแล้วเราจะไปดูหนัง
แต่เราจะไปดูหนังนะคะแล้ว
อ๋อเราจะไปดูอนิเมะ
เออนั่นแหละฝนตกหนักมากทุกคนแล้วเราก็ยัง พยายามที่จะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูอยู่นะคะ
ตอนนี้ก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะพยากรณ์อากาศตอนนี้ค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะเฮ้ยทำไมคนมีร่ม ส่วนสองคนนั้นก็จะไปดูกับเราเหมือนกันนะคะ แต่เขาไม่รู้รีบไปไหนค่ะเขาเดินไปแบบไม่รอเพื่อนๆเลยค่ะทุกคน
สิบร้อยหกสิบลบยี่ห้า
ทำไมอ่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเถียงกันเรื่องตังค์อยู่
เออเออร้อย
เราก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วฟอยไม่อยู่ฟอยไม่นั่งกับเขาอ่ะเขาบอกว่าเขาอยากนั่งกับฟอย
แล้วของกูต้องทอน หกสิบห้าอะไร
อะไรอ่ะ อะไรไปเหอะไม่เป็นไรหรอก
ไม่กูไม่มึงค่อยไปจ่ายมิ้นให้หมดเลยเดี๋ยว
ตังค์ กูหิวข้าวอ่ะ
ไม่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  เพราะว่ามันมีเงินยิ้มมา
สวัสดีค่ะทุกคน เสียงเป็นอะไรวะ ตอนนี้ค่ะเราก็กำลังจะ ขึ้นไปกินอาหารเที่ยงที่ไม่ใช่เที่ยงของเรา โอ๊ย นี่ฟอยยอมถ่ายกับเราละ ดูดิเนียงโคตรเยอะ
เขาเขินอะ
บายบาย เพื่อนไปกำลังเคร่งเครียดอยู่นะคะตอนนี้ สภาพคือไม่ไหวแล้วนะ เปียกน้ำมา เอ้ยฝนตก สวัสดีค่ะทุกคน เอ๊ะ สวัสดีละ ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่บนโอเชียนแล้วนะคะ เราก็กำลังกินข้าวกันอยู่ค่ะทุกคน เพื่อนๆหิวมากค่ะ ไม่ได้กินข้าวเที่ยงที่โรงเรียน ดูไอ้คนนั้นสิ อันนี้ที่เรากินนะคะ เป็น กะเพราไก่ค่ะ ข้าวข้าวสักคำดิ
เจอกูได้ จัดไปเพื่อน
มึงกูขอมึงกูขอชิมหมูหน่อยดิ ก็กำลังไปดูหนังกันแล้วค่ะทุกคน แล้ววันนี้เรามีตากล้องเป็นคนแรกเลยนะคะ ปกติแต่ไม่มีใครถ่ายให้เราเลย แล้วดูเพื่อนยิ้ม เราก็เขิน เรารีบไปกันเถอะเพื่อนไปแล้วเดี๋ยวไอ้ปลายมันจะบ่นเรานะคะทุกคน ถ่ายอยู่เหรอ ทุกคนดูเพื่อนมันรอเรา นี่นี่คือตากล้องของเรานะคะทุกคนอุ๊ย
ไอ้มิ้นมึงดูวันเดอร์วูแมน
เราเราดูเรื่องอะไรวะ
เข้าสิบเจ็ดธันวาดูปะ
ทุกคนดู
ไม่เดี๋ยวกูสมัครเอ็มพัทดูปะ
ไอ้บาย ไอ้บาย ของเราลงนี้หรอ
ใช่ theater สอง
อ๋อทำไมไม่มีป้ายอะ
ลงสี่
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กลับมาถึงที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดมาผมก็จะมีความเปียกๆอยู่นิดนึงนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นเราไปดูหนังกับเพื่อนหนังที่เราดูก็จะเป็นเรื่องนี้นะคะเราจะขึ้นตรงนี้นะคะตึ้ง เราไม่รู้ชื่อภาษาญี่ปุ่นเขาค่ะแต่เรา แต่เรารู้ชื่อภาษาไทยว่าอะไรนะดาบพิฆาตอสูรซึ่งเราไม่เคยดูตอนแรกๆแล้วไม่เคยอ่านอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะมังงะปะที่เขาอ่านกันอะ นั่นแหละทุกคนเราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ไปดูแบบงงๆแต่เราชอบไอ้คนเนี้ย ไอ้คนหัวเหลืองอะน่ารักมากเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปกันค่ะ จึ้ง เราก็ไม่รู้ว่าเราจะขึ้นได้ไหมนะคะเออนั่นแหละแล้วก็ไปดูหนังมาแล้วก็เป็น vlog แบบงงๆเลยนะคะเพราะว่า เราปกติเราก็ถ่ายงงอยู่แล้วคลิปก่อนๆหน้านี้ก็ถ่ายงงอยู่แล้วแบบอะไรก็ไม่รู้ทุกคนก็ดูดูไปเลยนะคะ แล้วก็ฝากไปกดติดตาม ไอ จี ทุกคนมันมีคนแอบถ่ายเราอะ ว่าบอ เออฝากไปติดกดติดตาม ไอ จี ของยินนะคะชื่อว่า mesotoyou เหมือนกัน เดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงนี้นะคะตุ้งตุ้งแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะตัดต่อออกมาเออเอองงๆอะไรยังไงนะคะก็ นั่นแหละค่ะฝากทุกคนไปกดติดตามกันได้ค่ะเอ๊ะลิ้นพันอีกละฝากทุกคนไปกดติดตามกันด้วยนะคะถ้าแบบทุกคนอยากให้ยินทำคลิปอะไรยังไงก็คือคอมเมนต์มาได้เลยนะ ยินอ่านทุกคอมเมนต์เพราะว่ามันมีแค่ สองหนึ่งคอมเมนต์บางคลิปก็ไม่ได้มีคอมเมนต์เลย <laughs> ยินก็เลยอ่านครบนะ นั่นแหละทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะก็ฝากทุกคนกดติดตามช่อง mesotoyou ด้วยนะคะแล้วก็ไปกดติดตาม Instagram ของเราด้วยก็ได้ทุกคนคือเราอยากเล่น TikTok นะเดี๋ยวถ้าเรามาทำ TikTok ตอนไหนอ่ะก็คือเดี๋ยวจะฝากทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย สภาพตอนดูหนังเสร็จ
ถ้าทำออกมาแบบนารูโตะก็ดีอ่ะ เออทำมาเรื่อย
แอบไป ทุกคนไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ย กูจะบ้า จะบ้ากูจะบ้า